สวัสดีครับ ชาว Nintendo Switch 2 ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะพามาชมตัว Joy Controller Pro 2 นะครับของตัว Nintendo Switch นะฮะก็จะมาเปรียบเทียบด้วยครับว่าต่างยังไงกับตัวรุ่น 1 นะครับสำหรับใครที่มีตัวรุ่น 1 แล้วนะฮะควรจะซื้อตัวรุ่น 2 หรือเปล่า หรือใครที่ไม่มีควรจะซื้อตัวรุ่น 2 หรือเปล่านะครับ จากประสบการณ์ที่ผมใช้มาประมาณอาทิตย์กว่าละกันนะครับโอเค อย่างแรกเลยเรามาดูเจ้าตัวกล่อง ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ก็ตัวนี้ผมซื้อของศูนย์ไทยนะครับ มีฉลากไทยมาให้ด้วย เรามาดูภายในกล่องนะฮะ ก็จะให้ตัวจอยมาแน่นอนอยู่แล้วครับ แต่มันก็จะเพิ่มในเรื่องของตัวสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ สายชาร์จก็ ไม่ได้ยาวมากครับ เป็น Type A นะครับ to Type C นะครับสำหรับเวลาชาร์จเจ้าตัวจอยตัวนี้ ก็สำหรับใครที่มี ตัวสายชาร์จมือถือหรืออะไรอยู่แล้ว Type C ครับ คือชาร์จได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้ของตัว ที่มันแถมมาก็ได้นะครับ โอเค มาเข้าเรื่องครับสำหรับอย่างแรกเลยความแตกต่างเรื่องดีไซน์ภายนอกแล้วกันครับ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะสังเกตว่าตัวรุ่น 1 ครับ ก็จะเป็น ด้านหน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าปัดเหรอหน้าปัดมันจะมีความใสๆนิดนึงมองเห็นข้างในนะฮะ ทางด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็ตัวกิ๊บจับของตัวรุ่น1ครับ มันจะมีเรียกว่าผิวมันจะมีความหนืดหนืดแล้วกัน แล้วก็จะมี ตะปุ่มตะป่ำเพิ่มให้เราจับถนัดมากขึ้น เหนียวมือมากขึ้นนะฮะแต่ตัวรุ่น2เนี่ยครับ มันจะเป็นผิวด้าน ทั้งหมดเลย ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ เทียบกันนะฮะ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวด้านบนรุ่นเก่ามันจะมี ตัว glossy นิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นสีดำไอ้ตัวนี้เป็นด้านหมด คือด้านหมดทั้งจอยนะครับ สำหรับความด้านของมันเนี่ย ถ้าใครนึกไม่ออกครับ หยิบเจ้าตัว Nintendo Switch 2 เรามาเลยนะครับ ผิวสัมผัสมันเนี่ย คือเหมือนกับตัว Switch 2 เลยนะฮะ โอเค ก็สำหรับ ดีไซน์ภายนอกจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวส่วนตัวฟังก์ชันนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วกันในตัว Switch 2 นะครับ 2 ครึ่งแล้วกัน มองว่า 2 ครึ่ง คืออย่างแรกเลยครับ ตัวปุ่ม แชทนะฮะ ก็จะทำงานคู่กับตัว Nintendo Switch 2 ตัวนี้เลย เวลาเรากดก็จะมีฟังก์ชันแชทขึ้นมาสำหรับตัวปุ่มแชทตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆคนไหนใช้งานบ้างครับ ส่วนตัวผมเองไม่ได้ใช้เลยฮะ น่าจะปล่อยตายไปเลยฮะ เล่นกันแบบเหงาๆ ไม่มีเพื่อนคุยนะครับ <laughs> ด้านหลังนะครับที่เพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของตัวปุ่ม GL กับ GR ตัวปุ่มตัวนี้ครับมันจะทำงานคือเราสามารถ customize พวกปุ่มต่างๆนะครับของตัวหน้าตัวนี้แล้วก็ D-pad นะครับไปไว้ด้านหลังได้2ปุ่มนะครับแล้วแต่เราจะเลือกตั้งค่าเลยคือเวลาใช้งานเนี่ยเราอาจจะ เล่นอยู่นะครับ ใช้อนาล็อกซ้ายอยู่แต่เราต้องการกดไอ้ตัวนี้ นะครับ เราสามารถที่จะ customize ตัวนี้นะครับมาลง ที่ GL หรือ GR ก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็คือไม่ต้อง สลับนิ้วไปมานะฮะอันนี้คือความดีของมันแล้วก็ไหนๆพูดถึงตัวนี้แล้ว จริงๆตัวนี้ผมค่อนข้าง เรียกว่าถูกใจมันละกันนะฮะเพราะว่ามันอยู่ ตำแหน่งที่กดไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย เวลาที่เราจะใช้งานนะครับเราจะต้อง เรียกว่าตั้งใจกดมันละกัน โดยที่ว่ามันเรียบกับตัวผิวจอยนะฮะมันทำให้เวลาเรากดเนี่ย หรือถือจอยครับมันไม่ลั่น คือไหนๆก็วางไว้แล้วคืออย่างถ้าที่ผมใช้มาครับตัวอีกค่ายหนึ่งนะครับ <laughs> เรียกว่าอีกค่ายหนึ่ง ตัว ปุ่มคัสตอมด้านหลังนะครับมันก็จะมีแบบนี้แล้วก็แบบอันยาว มันออกมาจากเครื่องเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเนี่ยนิ้วก็ต้องจับตัวนี้ตลอดเวลาเพื่อให้ มันพร้อมกดแต่ทีนี้เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆครับ มือเราก็แน่นตามแบบ ความเดือดของตัวเกมนะฮะมันก็ลั่นโดยที่เราไม่ตั้งใจนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็น สำหรับบางคนน่าจะถนัดนะฮะแต่ผมว่าตัวปุ่มตัวเนี้ย ที่มันติดกับเครื่องครับมันค่อนข้างที่จะ ให้เราตั้งใจกดมากกว่าโอเค และอีกครึ่งหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นมาผมไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆรู้สึกหรือเปล่านะครับคือเขาบอกว่าตัว Nintendo Joy Pro 2 ตัวเนี้ยมันมีฟังก์ชันการสั่นเพิ่มขึ้นมานะฮะ ผมใช้งานสลับกันไปมา2ตัวตั้งประมาณอาทิตย์และยังไม่ค่อยรู้สึกทั้งเล่น Nintendo ตัว Mario World นะฮะตัว Pokemon Fantasy นะครับแล้วก็ Animal Crossing คือยังไม่รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันสั่นแตกต่างกับตัวนี้เลย นะครับอันเนี้ยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าสั่นจังหวะไหนหรือดีขึ้นยังไงครับลองคอมเมนต์กันมาได้ครับโอเค ก็ไหนๆพูดเรื่องการใช้งานแล้วครับ หลังจากใช้งานมาประมาณอาทิตย์กว่า ก็สลับกันใช้ประมาณไปมานะฮะเพราะว่าMario Kart World บางทีลูกก็ใช้แย่งอันนี้ผมก็ต้องไปเล่นอันนี้ ลูกอยากเล่นอันนี้ผมก็ต้องไปเล่นอันนี้นะฮะทีเนี้ย คือรู้เลยว่ามันแตกต่างเรื่องของตัวปุ่มกดอย่างแรกเลยนะครับคือตัวปุ่มกดเนี่ย ถ้าอันเก่าอะครับมันจะมีความแข็ง เรียกว่าต้านมือเรามากกว่าเดี๋ยวลองกดให้ดูด้วย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะฮะ ก็คืออย่างตัวนี้มันจะมีแบบความคลิกกี้นิดนึงนะครับ หรือต้านมือเรามีเสียงขึ้นมาหน่อย ไอ้ตัวเนี้ยคือจริงๆผมชอบนะฮะ ให้มันแบบต้านมือ มันกำลังน้ำหนักกำลังพอดี แต่ที่หนักเลยคือไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัว D-pad ซ้ายขวาบนล่างเนี่ยฮะ รุ่นคือตอนแรกเล่นรุ่นเก่าก็ไม่ได้ คิดมาก มันกดยากจริง แล้วก็มีความแข็งกว่าปุ่มตัวนี้เยอะนะฮะ กลับกันพอมาเล่นตัวใหม่นะฮะ ไอ้ปุ่มเนี้ยมันค่อนข้างที่จะนิ่มขึ้นนะครับ กดง่ายขึ้น แต่ไอ้ปุ่มตัวเนี้ยมันมีความนุ่มแล้วก็เก็บเสียงดีขึ้น ซึ่งอันนี้แล้วแต่คนชอบ คือจริงๆผมอาจจะชอบไอ้ปุ่มเก่ามากกว่าที่มันมีความแบบ คลิกๆอย่างเงี้ยฮะ มันมือ แต่ตัวใหม่ฮะ เดี๋ยวลองกดให้ดู มันมีความเงียบมากขึ้นนะฮะ แล้วก็ปุ่มมันจะมีความนุ่มนวล นุ่มมากขึ้น แต่ระยะเด้งอะไรพวกนี้ผมว่าไม่ต่างกัน ความไวในการเด้งคืนของตัวปุ่มนะฮะ ไม่ต่างกัน แต่ตัวเนี้ยเห็นได้ชัดเลยฮะว่านิ่มขึ้น แล้วก็หลายๆคนก็ชอบในเรื่องของตัวปุ่มอนาล็อกนะฮะ คือตัวเก่าเนี่ยมันจะ มีความเบา เท่าที่ผมเล่นมานะฮะ มีความเบามากกว่า โยกซ้ายโยกขวาเนี่ยฮะ มีความเบา เวลาเด้งกลับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่เนี่ยมันมีความหนืดมือมากขึ้น คือเหมือนกับว่าแบบไอ้สปริงข้างในหรืออะไรก็ตามนะฮะ มันมีความต้านมือมากขึ้นเนี่ยฮะ ปล่อยมีความเด้งเลยฮะ ก็แล้วแต่คนชอบเลยครับ ส่วนตัวปุ่มด้านบนเนี่ยครับ ผมมองว่าไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่มองว่าอันนี้มันอาจจะแบบ นุ่ม หนืดมือหนืดกว่านิดหน่อย อันนี้อาจจะเป็นเพราะมันเก่าด้วยนะฮะ เพราะว่าผมใช้มาต้องมีแบบตั้งแต่รุ่นแรกครับ 7 ปี 8 ปี นะฮะ ก็จะมีความเก่า โอเค ก็ เรื่องตัวปุ่มก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ที่ชอบเลยเนี่ยคือเรื่องของผิวสัมผัสมัน ยังไงเพื่อนๆจริงๆลองไปจับที่ตาม dealer หรือร้านที่เขาขายนะครับ ถ้าเขามีตัวลอง คือตอนแรกอ่ะผมไม่คิดว่าจะซื้อรุ่น 2 ด้วยซ้ำ เพราะว่ารุ่น 1 มันก็ใช้ดี ใช้มา 7-8 ปีแล้ว มันยังไม่เสีย อนาล็อกนี่คือยังปกติปุ่มต่างๆ พวกนี้คือยังใช้งานได้หมด แล้วก็ เรียกว่าทิ้งขว้างด้วยนะครับ <laughs> แต่ที่โดนตกมาคือเรื่องของผิวสัมผัสมันนะฮะ คือด้วยที่ว่ามันมีความด้าน มันมีความด้าน ตัวเก่าเนี่ย อย่างที่บอกคือไอตัวกิ๊บจับตัวเนี้ยมันมีความหนืดมือ แล้วก็มีตะปุ่มตะป่ำตัวเนี้ยฮะ บางคนอาจจะชอบนะฮะ แต่สำหรับผมเองเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับ เหงื่อเนี่ยมันมือมัน เหงื่อออกนะฮะ ตัวเนี้ยมันก็จะเริ่มเหนียวขึ้นเรื่อยๆ เหนียวขึ้นเรื่อยๆ ทำความสะอาด ถ้าเทียบกับตัวใหม่ครับ ตัวนี้ผิวด้าน ทำความสะอาดง่ายมากนะครับ เวลาเหงื่อออกหรืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยที่โดนตกคือเจ้าผิวสัมผัสของมันนะครับ บางคนอาจจะแบบว่ามันพรีเมียมมากขึ้น แต่ของผมเรื่องความสะอาดล้วนๆเลยฮะ ใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ โอ้ยนี่เงาเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันก็คงใหม่ด้วยแหละ โอเค อย่างที่2คือที่มาเลยคือเจ้าปุ่มตัวนี้ เดิมทีครับ เวลาเราใช้สวิตช์1เนี่ย ตัวปุ่มตัวนี้เวลาเราต่อ dock ครับ เราก็กดปุ่ม Home ในการเปิดเครื่องใช่ไหมฮะ แต่ปรากฏว่าพอมาใช้สวิตช์2ปุ๊บ ไอตัวปุ่มตัวนี้ใช้เปิดเครื่องไม่ได้ เอาละทีนี้เราก็ต้องไปเดินไปเปิดที่ตัวเครื่องสมมติเราเปิดที่ตัวเครื่อง เราถึงจะมาเชื่อมต่อตัวนี้ ถึงเชื่อมต่อตัวนี้ แล้วก็ค่อยกดเริ่ม เวลาปิดเนี่ยกูกดปุ่ม Home ค้างได้เหมือนกันนะฮะ เวลาเราปิด แต่กับการตัวนี้เรากดปุ่ม Home ต่อ dock เรียบร้อย กดปุ่ม Home เลย เครื่องก็ติดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็อีกความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เวลาปิดเครื่องก็เหมือนกัน ต้องต่อ dock นะฮะอันนี้ก็จะมีปุ่ม Sleep Mode แล้วก็มี Setting ตัวปุ่ม GLGR ด้านหลังง่ายครับ เนี่ยฮะ กดปุ๊บเด้งขึ้นมาเลย โอเค ปิดก่อน ประมาณนี้นะฮะ ก็เรื่องความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของปุ่มเล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับ อันนี้ประเด็นรอง ประเด็นหลักคือเรื่องของความด้านของมันนี่นะฮะ มันด้าน <laughs> โอเค สำหรับใครที่มีตัว1มาแล้ว ใครมีตัว1 ควรจะซื้อตัว2ไหม ผมเองแนะนำ 50-50% เลยครับ ลองไปจับที่ร้านหรือ dealer ที่เขาขายก่อน ถ้าเขามีตัวโชว์นะครับ ลองไปจับดูก่อน เพราะว่าผมเองอย่างที่บอกครับ ไม่ตั้งใจเลยว่าจะซื้อตัวนี้ไม่ตั้งใจที่จะซื้อ2สิ แต่พอไปลองจับปุ๊บ โดนตกเรื่องของความด้านมันนะฮะ โอเค แต่กลับกันถ้าใครที่ยังไม่มีสวิตช์Joy Pro 1นะครับ มาซื้อ 2 ดีไหม ผมแนะนำ 100% เลยครับ ควรจะซื้อถ้าเรามีงบนะฮะ ถ้าเรามีงบแล้วก็เรียกว่าค่อนข้างจริงจังกับการเล่นเกมขึ้นมานิดนึงแล้วกันครับ แล้วอย่างตัว Mario Kart World นะฮะ อย่าว่าเลยครับ คือตัวไอ้ Joy-Con ตัวนี้ฮะ มันไม่มัน เกมมันเดือดไม่พอครับ มันต้องจอยตัวนี้ โอเค ก็สำหรับการรีวิวก็มีประมาณนี้นะครับใครที่สอบถามเพิ่มเติมหรือสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ครับผม ก็เหมือนเดิมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะฮะ ในการเลือกซื้อตัว Accessory ตัวนี้นะฮะ โอเค เท่านี้ก่อนนะฮะ บาย